เราเป็นบริษัทที่เรียกว่า Marketing Oriented นะคะ คือการตลาดนำนะคะ การที่เรามีสินค้าครอบคลุมทุกช่วงวัยทำให้เราเนี่ยทำวิจัยพฤติกรรมผู้บริโภค ก็รู้จักผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งนะคะ เราเน้นเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรก ซึ่งอันนี้เป็นกลยุทธ์หลักของเราสำหรับโอกาสในการเติบโตของบริษัทนะคะ เราเล็งเห็นว่าเราจะยังเติบโตไปได้อีกอย่างมากเลยนะคะ นอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็ยังมีตลาดส่งออกด้วยนะคะ ส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นที่ ซี แอล เอ็ม วี นะคะ ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่เราจะสามารถตอบโจทย์ของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชนมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่ หนึ่ง คือผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนนะคะ กลุ่มที่ สอง คือผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล และกลุ่มที่ สาม เป็นผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับเด็กค่ะ สำหรับในกลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือน ประกอบไปด้วย สาม แบรนด์ด้วยกันนะคะ คือแบรนด์แรกคือ Fineline เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผ้าแบบครบวงจร แบรนด์ที่สองนะคะคือ Smart เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผ้าเช่นกัน เหมาะสำหรับแอนตี้แบคทีเรียนะคะ และแบรนด์ที่สามนะคะคือผลิตภัณฑ์ Tomi นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นผิวภายในบ้านค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะของเราก็คือผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคลนะคะ จะประกอบไปด้วย Eversense ซึ่งเป็นแบรนด์แรกของบริษัท เป็นผลิตภัณฑ์ให้ความหอมและระงับกลิ่นกายนะคะ แบรนด์ที่สองคือ TROS นะคะ TROS เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ให้ความหอมและระงับกลิ่นกาย ผลิตภัณฑ์ดูแลจัดแต่งทรงผม และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว ส่วนแบรนด์ต่อมาคือ Vivite นะคะ Vivite เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความหอมและระงับกลิ่นกายเช่นกัน แต่ว่ามี Target Group ที่แตกต่างจาก Eversense นะคะ ส่วนแบรนด์ที่สี่นะคะก็จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้าง mass ที่สุดนะคะ ในกลุ่มนี้คือ BeNice นะคะ BeNice ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวและบำรุงผิวค่ะ กลุ่มที่สามนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับเด็กค่ะ สำหรับกลุ่มนี้ก็จะมี D-nee นะคะอยู่หนึ่งแบรนด์เท่านั้นนะคะ ซึ่ง D-nee เองจะครอบคลุมนะคะทั้งของใช้ส่วนตัวแล้วก็ของใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลผ้า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดล้างภาชนะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและบำรุงผิวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด และในขณะนี้ก็มีสถานะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในตลาดค่ะ เราเป็นบริษัทที่เรียกว่า Marketing Oriented นะคะ คือการตลาดนำนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเราเนี่ยศึกษาวิจัยพฤติกรรมของผู้บริโภค ทำความเข้าใจผู้บริโภคอย่างลึกซึ้งนะคะ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่า consumer insight แต่เรามีข้อได้เปรียบหลักเนี่ยก็คือการส่งต่อองค์ความรู้ของเรานะคะ เนื่องจากผู้ร่วมงานของเราเนี่ยที่ร่วมงานมาตั้งแต่เรียกว่า day one นะคะ ก็ยังคงอยู่ในหลาย ๆ ส่วนนะคะ ดังนั้นการส่งต่อองค์ความรู้ตรงนี้ การทำวิจัย การจับข้อสังเกต การที่เรามีสินค้าครอบคลุมทุกช่วงวัยทำให้เราเนี่ยทำวิจัยพฤติกรรมผู้บริโภค ก็รู้จักผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งนะคะ เราเน้นเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรก ซึ่งอันนี้เป็นกลยุทธ์หลักของเรา ก็นอกจากนั้นนะคะ เราก็มีการส่งเสริมการตลาด ทำการตลาดแบบที่เรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ คือทำกิจกรรมทุกอย่างเลยนะคะ ให้เจาะกลุ่มเข้าไปถึงกลุ่มเป้าหมายในทุกๆกลุ่มที่สินค้าเราครอบคลุมอยู่ หลังจากที่เราทำการตลาดในกลุ่ม Mass แล้วเนี่ยเราก็เห็นโอกาสที่จะขยับตัวเองเข้าไปนะคะในตลาดที่เรียกว่า Premium Mass แล้วก็ Premium นะคะ นั่นคือเราสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีคุณภาพที่ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากผู้บริโภคเองเนี่ยให้ความสนใจกับการดูแลตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะหลังจากช่วงโควิดนะคะ ซึ่งสินค้าตรงส่วนที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็ Natural เนี่ยได้รับการตอบรับทดลองซื้อแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่เราจะสามารถตอบโจทย์ของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับโอกาสในการเติบโตของบริษัทนะคะ เราเล็งเห็นว่าเราจะยังเติบโตไปได้อีกอย่างมากเลยนะคะ นอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็ยังมีตลาดส่งออกด้วยนะคะ ส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นที่ ซี แอล เอ็ม วี นะคะ แต่ทั้งหมดประเทศที่เราส่งออกเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก ประเทศ ยังมีโอกาสขยายได้อีกเยอะมากนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยเป็นตลาดใหม่ ซึ่งมีการลงทุนนะคะ จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมาก ข้อที่สองเนี่ยอัตราการเกิดสูงนะคะ ภายในประมาณอีก ห้าหก ปีข้างหน้าเนี่ยอายุเฉลี่ยของประชากรเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าถึง สี่สิบ ซึ่งเป็นวัยที่มีรายได้สูงนะคะ แล้วเขามีแรง มีการลงทุนจากต่างประเทศ จากข้อ สอง ข้อข้างบนแล้วเนี่ยนะคะ มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเขาเข้าสู่สังคมเมืองมากขึ้น การใช้ชีวิตเปลี่ยนไป ความต้องการในสินค้าอุปโภคเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้แล้วนะคะ หลักสำคัญในกลยุทธ์ของเรานะคะ เราพัฒนาบริษัทของเราเนี่ยไปในทางที่เรียกว่า สาม มิติ หรือเรียกย่อๆว่า พี อี เอส P คือ Potential and Popularity E คือ Efficient Supply Chain และ S คือ Sustainability นะคะ เมื่อลงเจาะลงไปในแต่ละหัวข้อนะคะสำหรับ P นะคะ Potential and Popularity นะคะ ตัวนี้ก็คือโอกาสความเป็นไปได้ แล้วก็ความนิยมในสินค้าของเรา ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้ว และเราก็จะพัฒนาต่อเนื่องนะคะ ส่วนตัว E นะคะ Efficient Supply Chain หรือการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์ รวมไปถึงขั้นตอนการผลิตนะคะ ขั้นตอนการจัดเก็บสินค้า แล้วก็การส่งต่อถึงมือผู้บริโภคนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดค่ะ ส่วนตัว S นะคะ Sustainability นะคะ Sustainability เนี่ยเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้สร้างวัฒนธรรมในองค์กรของเรานะคะ ให้ผู้ร่วมงานทุกคนเนี่ย ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในการทำการตลาดทำธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็โตไปด้วยกันกับชุมชนนะคะ สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่างระบบน้ำของเราในโรงงาน ก็จะเป็นระบบที่เรียกว่า Zero Waste คือไม่มีน้ำเสียออกจากโรงงานเลย โครงการตัวอย่างของเรานะคะ อย่างเช่น โครงการธนาคารน้ำอันนี้เนี่ยเป็นการที่เราเข้าไปให้ความรู้นะคะ แล้วก็พัฒนานะคะ โครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ เป็นการเก็บน้ำแล้วก็รักษาน้ำให้ใช้จากแหล่งธรรมชาตินะคะ ให้กับชุมชนนะคะ โครงการที่สองที่อยากจะพูดถึงนะคะ เราเรียกว่า Green Mine นะคะ อันนี้คือการปลูกฝังจัดสถานที่นะคะ ให้กับผู้ร่วมงานได้มีโอกาสลงมือมีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็นำความรู้องค์ความรู้นี้กลับไปใช้ที่ชุมชนที่เขาอยู่นะคะ ตรงนี้เราก็คิดว่าเริ่มต้นจากเล็กๆนะคะ แต่ส่งต่อออกไปถึงระดับครอบครัวแล้วก็ชุมชนนะคะ แล้วก็ที่อยากจะพูดถึงเป็นพิเศษก็คือการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นพลาสติกค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ เราก็มีการพัฒนาโครงการขึ้นมา แล้วก็ตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะยกเลิกการใช้พลาสติกที่เรียกว่า พี วี ซี ซึ่งเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายลำบาก ใช้เวลานานในการย่อยสลายนะคะ ตรงนี้เราจะยกเลิกการใช้ พี วี ซี ทั้งหมดในโรงงานของเรานะคะ แผนการในการ list in บริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้นะคะ บริษัทมีนโยบายที่จะเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ นะคะจำนวน แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านหุ้นค่ะ วัตถุประสงค์นะคะในการเสนอขายหุ้นในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อระดมทุนในการขยายกำลังการผลิตสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนค่ะ ซึ่งนอกจากกำลังการผลิตแล้วนะคะ เรายังต้องบริหารจัดการคลังสินค้านะคะ แล้วก็การจัดเก็บสินค้าวัตถุดิบเพิ่มเติมด้วยค่ะ ตลอด สามสิบสี่ ปีที่ผ่านมาเราพัฒนานวัตกรรมต่างๆให้กับสินค้าของเรา การที่เราสามารถแข่งขันขึ้นมาในทุกวันนี้ได้นะคะ ก็ด้วยศักยภาพความพร้อมนะคะของเราจริงๆนะคะ ด้วยทีมงานที่มีคุณภาพและมีความตั้งใจจริง เรามั่นใจนะคะ และว่าเราเนี่ยจะสามารถส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีให้กับผู้บริโภคได้อย่างต่อไปนะคะ ศักยภาพของเรานะคะ ก็น่าจะเรียกว่าพิสูจน์ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะ เรามี Market Share เป็นอันดับต้นๆนะคะ ในทุก segment ที่เรามีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายอยู่ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นความมั่นใจนะคะ แล้วก็ความมั่นคงนะคะ ของบริษัทของเรานะคะ ซึ่งเป็นบริษัทคนไทยในไม่กี่บริษัทนะคะ ที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ